สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เอ๊ะไปหยิบเล่มนี้มาค่ะ ได้หรือยังเอ่ยอ้าวเด็กๆเปิดหน้า3เลยนะคะ เปิดได้หรือยังเอ่ย ถ้าเปิดแล้วเดี๋ยวเราเด็กๆมาอ่านไปพร้อมๆกับครูนุชนะคะ เดี๋ยวครูอาจจะอ่านให้เด็กๆฟังก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเด็กอ่านตามนะคะ นออานา ตออาตา สออีสี นาตาสี อ้าวลงมาตรงนี้นะคะ บออีบี ดออาดา พออาพา ปออีปิ ตออีติ บิดาพาปิติ ค่ะชี้ตามขยับมานะคะ มออามา นออานา ตออาตา สออีสี มานาตาสีอ้าวบรรทัดต่อไปนะคะเด็กๆชี้ตามนะคะ เดี๋ยวคุณครูอ่านก่อนนะคะนออานา ตออาตา สออีสี มออีมี ปออูปู นออานา นาตาสีมีปูนา เก่งมากค่ะต่อไปนะคะมออีมี ออีอี กออากา มีอีกา บรรทัดต่อไปค่ะ ออีอี กออากา เด็กอ่านตามนะคะดออูดู ปออูปู อีกาดูปู ขยับมาค่ะออีอี กออากา ตออาตาดออีดี อีกาตาดี ขยับตามมานะคะออีอี กออากาดออูดู บออีปิ ตออีติ อีกาดูปิติบรรทัด ต่อไปนะคะ ปออีปิ ตออีติ จออะจะ ปออาปาออีอี กออากา ปิติจะปาอีกา ค่ะขยับมาตามนะคะปออีปิ ตออีติ จออาจา ตออีตี ปออูปู นออานา ปิติจะตีปูนา บรรทัดต่อไปนะคะบออีบีดออาดาดออูดู ปออีปี ตออีติ บิดาดุปิติ ขยับมานะคะปออีปี ตออีติ มออีมีกออีกิรออีริยออายาดออีดี ปิติมีกิริยาดี เด็กๆขยับมาตรงที่มีรูปภาพนะคะเด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะบออีบีดออาดา บิดา ค่ะขยับมาค่ะปออีปี ตออีติ ปิติ ค่ะขยับมานะคะตออาตา สออีสี ตาสี ขยับมานะคะ ปออูปู นออานา ปูนา เด็กๆได้อ่านกันไปแล้วใช่ไหมคะแค่นี้ยังไม่พอนะคะเด็กๆเดี๋ยวเราจะไปฝึกเขียนกันค่ะกระดาษ A4 เด็กๆยังมีไหมคะ ถ้าเด็กๆมีเตรียมมาเลยค่ะ เราจะมาเขียนคำที่เราอ่านไปเมื่อกี้นี้นะคะเอาคำง่ายๆกันเลยปูนาค่ะเรามาสะกดไปพร้อมๆกันนะคะ ปอ อู ปู นออานา ปูนา เราจะมาวาดภาพกันนะคะ วาดปลา เด็กๆดู โอ้เด็กๆอาจจะ วาดได้สวยกว่าของคุณครูนะคะ นี่ค่ะปูนาเรามาเขียนคำต่อไปค่ะ เราจะเขียนคำว่านออานา นะคะเราจะเขียนคำว่านานะคะ เด็กๆมาวาดภาพนากัน เด็กๆวาดนาค่ะ นา ก็ต้องมีอะไรด้วยคะต้นข้าว มีต้นข้าวด้วย คำต่อไปนะคะ จะมาเขียนคำว่าปิติเดี๋ยวเด็กพูดตามนะคะปิติปอ อีปิ ตอ อิติ ปิตินะคะจะมาวาดภาพประกอบกัน ปิติเป็นเด็กผู้ชาย เด็กๆอาจจะวาดได้สวยกว่าคุณครูนะคะแล้วเด็กๆวาดเสร็จแล้วเด็กๆระบายสีด้วยนะจะได้สวยงาม ปิติ วาดขาปิติ นะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะ ปออูปูนออานาปูนา เก่งมากค่ะ นออานา เก่งมากค่ะปออีปิตออีติปิติอ้าวเด็กๆอย่าลืมเขียนแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูนุชดูด้วยนะคะแล้วเด็กๆก็ลองทบทวนอ่านหนังสือเพิ่มอีกได้นะคะสำหรับวันนี้ครูนุชขอลาเด็กๆไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ